หน่วยงานราชการ ผู้นำชุมชน ชาวบ้าน เข้าร่วมกิจกรรม Amazing กระเจี๊ยบแดง จากวัชพืชพื้นถิ่น เป็นของกินที่แสนอร่อย มีการหว่านเมล็ดพันธุ์กระเจี๊ยบแดง ที่ไร่สุขพ่วง อำเภอจอมบึง ซึ่งไร่สุขพ่วง ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง จัดพิธีหว่านเมล็ดพันธุ์กระเจี๊ยบแดง เป็นโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรชุมชน เชิงสร้างสรรค์ การสร้างมูลค่าเพิ่ม พืชพื้นถิ่นกระเจี๊ยบแดง พันธุ์พื้นเมือง สู่เมนูอาหารเพื่อสุขภาพ กระเจี๊ยบแดง สมัยก่อนถือเป็นวัชพืชที่ไร้ค่า ขึ้นอยู่ตามท้องไร่ท้องนา มาวันนี้ได้มีกลุ่มเกษตรกรชาวบ้านนำมาแปรรูปเป็นสินค้าที่มีราคาขึ้น สร้างรายได้ให้แก่ชุมชน ทั้งของใช้ในครัวเรือนอย่างน้ำยาล้างจานผสมน้ำกระเจี๊ยบแดง หรือของกิน เช่นทองม้วนกระเจี๊ยบ หมี่กระเจี๊ยบ น้ำพริกเผากระเจี๊ยบแดง แยมกระเจี๊ยบ ทองม้วนกระเจี๊ยบแดง และอีกหลายเมนูมากมายให้เลือกชิม ส่วนประโยชน์ของกระเจี๊ยบแดงจะมีสารแอนโทไซยานิน และสารโพลีฟีนอล ที่มีฤทธิ์ต่อต้านอนุมูลอิสระช่วยชะลอความแก่ และช่วยให้เส้นเลือดอ่อนนิ่มได้ กระเจี๊ยบใช้ทำเป็นน้ำดื่มช่วยทำให้ร่างกายสดชื่น เนื่องจากมีกรดซิตริก กระเจี๊ยบแดงจึงมีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกาย ทีมข่าวเฉพาะกิจโทรทัศน์ Ratchaburi ที บี เอส รายงาน
ติกด้วยนะครับ มีจุลินทรีย์กลุ่มที่เป็นให้ประโยชน์